สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก โชว์เมกะพบนะครับ อะไรอ่ะ
เมื่อเช้า
ว่า
นางจองไปฉีดวัคซีนให้คุณผู้ชมดิฉันก็ไปตั้งแต่ 6:30 7 โมงเนาะ
ไปไวเกิน
เอ้าไม่ไหวนะมีคนแล้วพอเสร็จไปเสร็จปั๊บเขาก็ เดินหาห้องน้ำเขาก็บอกข้างบนเลยค่ะห้องน้ำก็ดีนะคะไปฉีด
อ่า
แล้วอีโอมเขาก็จองแบบว่าส่งรายละเอียดมาในมือถือหมดเลย ดิฉันก็ประมาณคิวที่7นะคะคิวที่ 7พอไปมาชุดแรกเลยคิวที่ 7พอคิวที่7เสร็จแล้วดิฉันก็ได้เดินเข้าไปไอ้ก่อนหน้าดิฉันว่ามันเป็นกระดาษอ่ะเขาจองผ่านกระดาษอ่ะ
อ่า ชุดแรกเลยเนาะ อ่า เออ เออ
เขาต้องเรียกไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้ระบุเวลาด้วยไง
เออ
เขาต้องเรียกไปตรวจสอบก่อนของเราเนี่ยมีเรียบร้อยเลย
อืม
ว่า9 โมงเช้าแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกอุ้ยคนนี้จำได้มาแต่เช้าเลย
เออ เออ
แล้วก็เลยได้ฉีดคนแรก
ครับที่ไหนแม่ไปที่ไหนมา
ที่เซ็นทรัลนี่ไงเซ็นทรัลวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ โครงการนนพร้อม
เดินผ่าน
ดีไหมแม่
ร้อนไปนิดนึงตรงที่แบบว่าให้แต่เขาก็ดูแลดีนะคะ
อ่า พอเข้าพักในแล้วเย็นนี่ในฮออ่ะ
เย็นสบายแต่ว่าข้างล่างมันฝนมันกำลังจะตกนะอากาศมันอบอ้าว
อ่า ครับ
ทุกคนก็นั่งนอนนั่งเหงื่อแตกกันนะคะเหมือนเอ็กซ์ไซส์มาเลยค่ะนะคะแต่เขาก็ดูแลดีนะคะ
ครับ
ฉีดแป๊บหนึ่งก็กลับบ้านได้เลย
เว้นระยะห่างกันดีโอเคเนาะ
ไม่ให้ติดกันเลยเขาเว้นห่าง
ถือว่าดีเลยแหละ
ตั้งแต่รอคิวอะตั้งแต่รอคิวเลยค่ะเขาไม่ให้ติดกัน
อืม ครับ
ไม่เหมือนที่หนึ่งที่นักข่าวทุกสำนักไปติด
เออ
สายพันธุ์อินเดียกันมา
เออ อะไรน่ากลัว
นะคะ อันบ้าน่ากลัวตรงไหน
ทำไมอ่ะ
มุมกล้อง
นั่นหรอ
ตบปากมุมกล้อง
แล้วติดกันทุกสำนักนี่ไม่น่ากลัวหรอ
ไม่น่ากลัวมุมกล้อง
หรอ หรอ
มุมกล้อง
อ๋อโอเค
มุมกล้องอีตาที่พูดอะไรใครจะเชื่อบ้างเนี่ยตาเนี้ย
อ่ะ ใคร
อีตาที่บอกมุมกล้องเนี่ย
ใคร เอาแม่ไม่เห็นเขาเต้นเหรอ
กูจะอ้วกอ่ะคุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้คุณผู้ชมนะฮะต้องนี่เลยนะฮะโซโซโนพลัสนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ
อ่ะครับ
อายุน้อย100 กว่าโล บางคนเนี่ยพยายามที่จะลดแล้วออกกำลังกายทุกวันแล้วลดอาหารแล้ว
อืม อืม
ลดอาหารด้วยออกกำลังกายด้วยน้ำหนักมันก็ไม่กระดิกแม้แต่ขีดเดียวนะคะพี่เต๋าเป็นนะคะไม่กระดิกเลยแม้แต่ขีดเดียวกับแต่ช่างเนี่ยนะคะเผลอๆกินเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยมันขึ้นมาอีกโลหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหานะฮะเมื่อคุณมารับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ใส่สารสกัดไปเกือบ20 ตัวคุณจะออกกำลังกายหรือคุณจะไม่ออกเนี่ยมีค่าเท่ากัน
อืม
นะฮะตัวนี้เพิ่มสูตรมันก็คือซินไบโอติกเข้าไปนะฮะซินไบโอติกมันจะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะช่วยดีท็อกซ์ชำระล้างลำไส้บางคนผอมทำไมยังมีหน้าท้องแขนขาเล็กทำไมยังมีพุง รูปร่างเล็กแล้วทำไมยังมีเหมือนยื่นๆออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดีท็อกล้างลำไส้ให้สะอาดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อเราลำไส้สะอาดเสร็จปั๊บมันก็จะไม่มีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะบางเชื้อก็เป็นเชื้อดีบางเชื้อก็เป็นเชื้อที่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ต้องเอาออกไปนะฮะวันนี้นะฮะ100 กว่าโลเหลือ60 โลมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับโซโซโนพลัสรูปแบบใหม่บล็อกเบิร์นคูณ2นะฮะ1กล่องมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะ1กล่องเนี่ยปกติราคา 2,290 บาทวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษพี่ขวัญจัดเลยนะฮะลดเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะฮะว่าจาก
ฮะ
2,000 กว่าบาทเราไม่ขายครับ1กล่องเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีการแถมฟรีกับแม่อีก10ชิ้นรวมถึงสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีก1ชิ้นด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องพกพากันนะฮะหุ่นดีแล้วก็ต้องดูแลเกี่ยวกับโรคภายนอกด้วยนะครับ
เซ็กซี่
นะฮะแล้วก็พี่ขวัญเองบอกมีเคล็ดลับการค้นพบวิธีลดควบคู่แบบเรื่องของการปรับอาหารนะฮะ
ค่ะ
ลดอย่างไรไม่ให้โยโย่ลดอย่างไรไม่ให้เอฟเฟกต์และมีผลเสียต่อร่างกาย
ฮะ
Line แอดแล้วนะครับนี่เลยมุมขวาหน้าจอนะครับที่ Line แอดโซโซโนไทยแลนด์หรือแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะครับแล้วก็สแกน QR Code ไปได้เลยกับโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะครับ
อ่ะพี่เต๋ามีเรื่องจะบอกด้วยนะคะเมื่อวานลูกค้าทำเปิดคลินิก ลูกค้าเขาสั่งซื้อโซโซโนไปหลายกล่องมากจากอังกฤษสั่งเพิ่มอีกนะคะเขาบอกว่าไปแจกคนข้างบ้านนะคะเขาบอกว่าลงกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะเป็นสินค้าขายดีในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันค่ะ
เริ่มต้นวันนี้เม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะไปดูพี่หนุ่มกรรชัยดีกว่าครับตามตัวหาแอดมินเพจดังด่วนเลย
ฮะ
หลังลงรูปไปแล้วก็มีแคปชั่นทำให้คนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดกันนะฮะ
เออ
จากกรณีเพจดังนะฮะใช้ชื่อว่ามดดำคชาภาแอนหนุ่มกรรชัย
เออ
ซึ่งมีผู้ติดตามราว 100,000 กว่าคนเยอะนะได้มีการนำภาพนี้ไปและเขียนแคปชั่นว่างงกับเด็กสมัยนี้วันๆเล่นแต่เกมโตมาจะทำอะไรกิน
โอ้ย เออ
แล้วก็ลงภาพพี่หนุ่มในรายการสามแซ่บไป
เออ
พี่หนุ่มก็บอกเฮ้ยไม่ได้นะ
เพราะไม่ใช่ตัวเขาลง
เขา
ไม่ใช่มดดำ
ไม่ใช่มดดำ
ไม่ใช่หนุ่มกรรชัย
แล้วคำพูดนี้ไม่เคยออกจากปากพี่หนุ่ม
ค่ะ
แล้วภาพนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำพูดด้วยก็เลยงงว่าเฮ้ยสรุปแล้วยังไงนะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ตามตัวด่วนขึ้นมานะฮะพี่หนุ่มกรรชัยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพดังกล่าวเลยครับก่อนที่จะชี้แจงว่าคำพูดที่ในเพจที่อ้างมาเนี่ย
ค่ะ ว่า เออ
เจ้าตัวไม่เคยกล่าววาจาในลักษณะนี้เลย
เออ
ไม่เคยพูดในรายการไหนเลยซึ่งได้แสดงความคิดเห็นผ่านคำพูดก็บอกว่าขอโทษนะครับข้อความเหล่านี้เนี่ยผมไม่เคยพูดนะครับ
เออ
คุณไม่ควรเอารูปผมมาลงและใส่คำพูดแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
เออ เออ เออ
เอาล่ะขณะเดียวกันเองเนี่ยคุณแม่ชาวเน็ตก็เข้าไปเห็นแล้วก็คอมเมนต์ต่อจากเมนต์พี่หนุ่มรัวๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆคือก็ทัวร์ลงในเพจนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าจัดเลยค่ะคุณหนุ่มกรรชัยบางคนบอกควรฟ้องหรือแจ้งความเอาผิดเลย
ค่ะ
อย่างนี้เอาผิดได้ไหมคุณแม่
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อย่างนี้
ก็เอารูปเขาไปหลอกว่าเป็นตัวเองไง
อ๋อหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาป่ะแบบเนี้ย
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตัดต่อทั้งพี่หนุ่มทั้งมดดำเอาผิดได้เพราะว่าหนุ่มกับมดดำเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
อืม เออ โอ้ ไม่หรอกชื่อก็เป็นชื่อทั้งสองคนเลย
แล้วก็เอาไปด่าคนอื่นมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหนุ่มเนี่ยมาเตือนเด็กแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หนุ่มกรรชัยไง
เออ อ่า
มันก็คือเป็นการปลอมขึ้นมาไง
เป็นแอดมิน
ปลอมเป็นปลอมขึ้นมาเหมือนบางคนเนี่ยบอกว่า
เออ
อันนี้เล่าให้โอมฟังแบบ
ครับ
ขายบริการทางเพศแล้วใช้หน้าโอมอย่างเงี้ยโอมเอกภพ
อืม อืม อืม
ผมโอมเอกภพนะครับขายโอมบริการทางเพศ
โหชื่อเต็มเชียว <laughs> ชื่ออะไรให้มันดีๆหน่อยก็ไม่ได้ชื่อโอมเอกภพใครจะมาซื้อวะแม่
โอมเอกภพขายบริการทางเพศแล้วก็เป็นภาพเธอที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ทองการทองการ เออ
แล้วกำลังอาบน้ำมาทำท่าแบบ
จานเอาน้ำแข็งมาถูหลังซิ
ทำท่าแบบยั่วแบบ
โยเพศ
ยั่วยั่วเพ
เออ
ศนั่นแหละแล้วบอกว่าขายครั้งละ350
เออ ว่าทำไมเออ
บาท
<laughs> ถูกถูก
เอาไปเธอถึงนี้เขาเรียกว่ามีความผิดนะ
ผิดไหม
ผิด
เขาไม่ใช่ตัวอมเล่น
ไม่มึงอะผิด
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> มึงไปลงรูปก่อนแล้วก็เอารูปมาลง
อ่ะแทนที่มันมาเอารูปดูดรูปออกไป
ไม่ใช่ ไม่เขาว่าผิดเธอก็ไปแจ้งความแต่แจ้งความมันจะช้า
เออ เออ
ถ้าฟ้องก็จะเร็วนิดหน่อยนะคะก็แล้วแต่สะดวกถ้ารวยก็จ้างทนายแต่ถ้าเกิดเราก็จ่ายภาษีให้กับพี่ๆน้องๆตำรวจเนี่ย
เออ เออ อืม
ก็ไปแจ้งความเพราะว่าเขาก็จะช่วยเหลือเรานะคะ
อืม อืม อันนี้ถ้าไปองค์ไปแจ้งความนะจะไม่แจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
แจ้งบอกว่าขายราคา
แจ้งก็ ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
ถูก เพราะว่าจริงๆแล้วกูขายแค่ 150 350นี่มันแพงเกินจริง
เออ 150 พอ แพงไป ยุคนี้เป็นยุคแบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้
ไปแจ้งเรื่องนี้ด้วย
เรื่องอะไรครับ
fake news
fake news
ตอนนี้อย่ามา fake news นะ
เออ
ใครที่บอกว่าคนนั้นเป็น fake news คนนั้น fake news นะเขาแจ้งจับหมดนะ
ใครแจ้งอีกอะ
คนที่ไปตั้งบอกว่าเป็น fake news อ่ะ
เออ
คนแรกอ่ะ
เออ
เขาแจ้งจับกันเยอะแล้วนะ
เออแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะฮะว่ามีการอนุมัติพรกการควบคุมสื่อไงคุณแม่คือยกเลิกแล้วนะ
แล้วก็โดนฝ่ายค้านเห็นไหมล่ะ
เออนั่นแหละยกเลิกไปแล้ว
แล้วขนอะไรหยิกๆติดตรงเนี้ย
ไอ้นี่ไงไหมไง
อ๋อ ไหมนะ
ไหมไหม
ไหมนะไหม
ไหมไหมสิไม่ใช่หมอยไม่ใช่เออไหมไหม
อ๋อโอเคนะคะมันหยิกๆพี่ก็เห็นแล้วก็สงสัยไง
เออนี่ไม่สีขาวนะ
โอ้โหแสดงว่าเป็น
<laughs> ไหม
ไหมชลา
อ๋อไหมที่มันใช้การใช้งานมันผ่านมาเยอะ
ไปตามสภาพนั่นโอมเนาะ
เออ
นะคะก็นั่นแหละค่ะแจ้งความดำเนินคดีได้แต่งานนี้คงพี่หนุ่มคงไม่ได้แจ้งนะคะก็คงแบบว่าเตือนไว้ว่าอย่าเอารูปเขามาใช้อีกมันไม่เหมาะสม
ครับ อืม อืม
โดนกันเยอะคนไทยโดนกันเยอะค่ะ
ครับ
โดนกันเยอะพี่เต๋ายังเคยโดนตัดต่อเลยตัดต่อเป็นคนนั้นตัดต่อเป็นคนนู้นแล้วก็เอาขึ้นเสร็จปั๊บแล้วก็ให้คนมาด่าเราให้คนมาด่าเราแต่เราก็ขู่ไปบอกแล้วว่าการทำอย่างนี้มันผิดพรบคอมพิวเตอร์โทษจำคุกเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
อืม อืม เออ
นั่นแหละ
นี่เห็นรายการมีอีกหนึ่งรายการที่แม่ไปทำนี่เขาเพิ่งเอาคลิปแม่มาลงนี่
อะไรอ่ะ
ของใน TikTok เห็นเขาทัวร์ไปลงแม่เยอะเหมือนกันนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่แม่ไป ของรายการอะไรที่แม่ไปกับพี่บุ๋มอันเก่าแล้วก็มีของ คุณธัญญาด้วยมั้งแม่เคยไปของพี่ธัญญาไหมเออนั่นแหละสองอ่ะ
เออนานนานมากนานมากแล้ว
เออนั่นแหละเขาเอามาลงใหม่ไง
นานเมื่อน่าจะปีที่แล้วมั้งทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละเขาเอามาลงใหม่ไงใน TikTok
แล้วว่า
อ่ะก็มาลงใหม่ในช่วงที่แม่ไปในรายการนั่นแหละคราวนี้ก็คนก็เลยบอกโอ้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามสไตล์ไม่ได้ใส่ใจหมายถึงว่าก็ตามสไตล์แม่ไง
อ๋อ โอ้ยอย่าไปใส่ใจ เราเป็นคนสวยเราเป็นคนเซ็กซี่
เออ เออ
ทัวร์ลงก็ลงแต่ดิฉันบอกแล้วถ้าลงอ่ะ ดาราหลายคนเขาไม่ฟ้องเนี่ยเขาเก็บจากทัวร์พวกนี้แหละค่ะ
อืม
พี่เต๋าบอกเลยนะคะเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาจะเก็บจากทัวร์พวกนี้แหละค่ะ อย่างแมทภีรนีย์อย่างเงี้ยเขาก็ไปเก็บจากหนังสือพิมพ์หัวเขียวเล่มหนึ่งที่มีข่าวเขาแล้วมีคนมาคอมเมนต์เขาก็ไปเก็บจากทัวร์พวกนี้แล้วพอเขาฟ้องปั๊บนะพี่เห็นนักต่อนักแล้วล่ะค่ะกระเช้าดอกไม้ซุปไก่เอ่ยอะไรเอ่ยเขาไม่รับนะคะ
อืม ครับ ว่าเสียหายเนาะ อืม ครับ
ตอนนี้เขาฟ้องเอาเงินกันหมดแล้วนะคะเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี
อืม
ฟ้องเอาเงินเนี่ยดีที่สุดนะคะหรือแจ้งความดำเนินคดีอาจจะช้าหน่อยแต่เขาได้ชัวร์แต่ถ้าฟ้องมันก็จะเร็วนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับเอาละครับเราไปดูอีกหนึ่งคดีดีกว่าที่หลายคนก็กลัวว่ามันจะเลือนหายไปตามกาลและเวลานะฮะ
ค่ะ
ก็คือคุณไวท์ณวัชร์ก็ทวิตข้อความพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กตามเรื่องไวท์ณวัชร์นั่นเองนะฮะหลังจากที่หนุ่มไวท์เองเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะใน
ค่ะ
Instagram เล่าเหตุการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่โดนทำร้ายนะฮะน่าจะจำกันได้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังเคลียร์กันไม่จบ้นะฮะ
โอ ยังมาขุดอีกทำไมเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวแล้วไงต่อ
ก็คือต่อมาเนี่ยงานนี้เองก็ได้มีการออกหมายเรียกคู่กรณีให้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนภายใน7 วันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งครบกำหนดก็คือวันที่10นะฮะที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววความคืบหน้าใดๆ
มาไหม มาไหม ก็เดี๋ยวเขารออีกครั้งสุดท้ายไงเขาเรียกได้สองครั้ง
กระทั่งโลกออนไลน์ได้มีการพากันทวิตข้อความนี่แหละบอกว่าอยากให้เรื่องนี้มันหายไปแล้วก็แฮชแท็กตามเรื่องไวท์ณวัชร์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้านของคุณไวท์เองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ด้วยนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ด้วยการติดแฮชแท็กนี่แหละตามเรื่องไวท์ณวัชร์และก็พร้อมกับข้อความระบุว่ารออยู่นะครับท่ามกลางแฟนๆทั้งไทยและก็ต่างประเทศแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งหนุ่มไวท์เองและก็ครอบครัวกันเป็นจำนวนมากเลย คดีใหญ่โตแบบนี้คุณแม่มันดำเนินงานช้าหรือว่ายังไงหรือว่าเขา
ไม่ใช่
จะเป็นการเส้นสายหรือเปล่า
เขาไป เกี่ยวเวลาเขาออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานเนี่ยเขาต้องมีระบบมีระเบียบมีแบบแผน
อืม อืม อืม
เขาจะเรียกหมายเรียกเนี่ยไปหนึ่งอันก่อนหนึ่งหมายถ้าทางจำเลยหรือคนที่ถูกกล่าวหาไม่มาเขาจะออกอีกหมายหนึ่งเป็นหมายรอบสอง
ครับ อืม
ถ้าหมายรอบสองไม่มาเขาก็จะออกอีกหมายหนึ่งนั่นก็คือหมายจับ
อืม
นั่นแหละ
เออ
มันไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นระบบแบบว่าอันแรกยังไม่ไปก่อน
อืม
อาจจะไปรอบสองหรืออาจจะให้ส่งทนายไป
อืม อืม
แล้วก็ อาจจะเลื่อ
เลื่อนไปก่อน
นไปก่อนนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าไม่ออกถ้าไม่มาเลยเขาก็จะออกหมายจับเจอที่ไหนเขาก็จับที่นั่น
เอาแบบสุดจริงๆนี่คือกี่รอบแม่สาม
สองสองรอบ
สองรอบใช่ไหม
สองรอบสองรอบ
เออ อ๋อ
เขาแต่ถ้าตำรวจจะช้า ถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจะช้านิดนึงแต่ว่าเธออย่าลืมว่าตำรวจเขาก็ทำงานเยอะ
อืม อืม
โรงพักหนึ่งมีเป็นแสนคดี
อืม
ต้องใจเย็นๆเขาก็มันมีคดีเยอะ
อืม อืม
เขาก็เรียกตามกฎหมายมันออกได้2 รอบแล้วก็รออีกหมายแรกไม่มาก็เดี๋ยวรอไปก่อนเดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่2
ครับ อ่า
ถ้าเกิดหมายเรียกครั้งที่2เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรนัดกับตำรวจเนี่ยว่าเขาจะไปกี่โมง
อืม
หลายคนก็อย่างที่เพื่อนพี่เต๋าก็โดนกันอ่ะ
ครับ
บางคนก็ไปตอน เที่ยงคืน
อืม
ตีหนึ่ง
อืม
เพราะแล้วแต่สะดวกไงนัดกับตำรวจว่าตำรวจเข้าเวรกี่โมง
อืม แสดงว่าไปได้24 ชั่วโมงใช่ไหม
ช้าอารมณ์พักเปิด24 ชั่วโมงนะคะ
ถูกต้องอ่า ถ้าไปแล้วทำไมต้องไปเที่ยงคืนละแม่
แล้วแต่ มึงไปปกติเดี๋ยวมึงก็เจอนักข่าวสิ
โอ้
มึงก็ต้องไปเวลาที่นักข่าวไม่อยู่แล้วมึงก็ต้องไปเวลานั้นเคยมีเพื่อนคนหนึ่งไปขึ้นบิลบอร์ดบอกว่าอยากมีผัว
หลบหลบซ่อนๆหน่อย อืม อืม
แล้วก็โดนค่าปรับ500เขาก็ออกหมายเรียกมา
อืม
แล้วก็นางก็อายอย่าไปเอ่ยชื่อเขา
อืม ชื่อว่า
ปุ้ย
อืม
ไปขึ้นบิลบอร์ดที่เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็บอกว่านักข่าวอยู่ไหมคะเขาบอกว่าตอนนี้ข่าวอยู่
อืม
เอาแบบที่นักข่าวไม่อยู่ตำรวจเขาจะดูก่อนอ๋อเนี่ยครับพี่มาตอนประมาณสัก
เออ
บ่ายสามนะครับนักข่าวกลับหมดแล้วแล้วเขาก็ไปบ่ายสาม
เออ ครับก็ไม่มีใครเจอ
เขาอาย
อืม ทำไมอายแล้วตอนขึ้นบิลบอร์ดไม่อายเหรอ
ฮะ
ตอนขึ้นบิลบอร์ดก็ไม่อายเหรอ
กูก็ถามแล้วไม่อายตอนแรกมันบอกว่าไม่อาย
เออ อ้าวแล้วทำไม
พอเป็นข่าวอายหน้าดันบางตอนเป็นข่าว
อ้าวทำไมอ่ะ <laughs> เพราะตอนขึ้นบิลบอร์ดคุณเห็นเยอะนะ
เราเห็นทั้งกรุงเทพไม่อายตรงวิภาวดี
<laughs> โอ้โหแล้วขึ้นบิลบอร์ดใหญ่เลย
บิลบอร์ดใหญ่
ขึ้นแบบว่า
เยปุ้ย
คำว่า
อะไรอยากมีผัวสักครั้งในชีวิต
<laughs> แล้วนึกยังไงอยากรู้แรงบันดาลใจอะไรถึงได้ต้องโดนจิตโดนใจทำแบบนั้น
เขาบอกว่าเป็นยาลดความอ้วน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ขายเลย
<laughs> พอโดนจับก่อน
เพราะโดนจับไงข้อความมันไม่ดีไง
อ๋อถูกปลดลงมา
ถูกปลดลงมาแล้วก็โดนปรับ500มั้ง
อ๋อ
500
ถ้าเป็นแบบนี้นี่คือจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแม่
ไม่จำไม่ได้แล้วมันเล่าให้ฟังมันมีความผิดแล้วแหละมันก็มีประมวลกฎหมายมันก็มีความผิดนั่นแหละแต่โดนปรับมันเป็น
อืมเกี่ยวกับป้ายโฆษณาอย่างเงี้ยป่ะแม่
คดีโดนปรับ 500นั่นแหละ
อืม <laughs> แต่นักข่าวทำเลยเพราะว่า
มันเป็นข่าวดังไง
เออ
จะอะไรว่าจะ50แล้ว40กว่าแล้วอยากมีผัวสักครั้งในชีวิต
เออ
มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วออยโทรไปก็ไม่รับ
อ๋อ อืม
ฉันบอกอีโง่
อืม
ชั่วโมงนั้นเลยเป็นนาทีทองรายการไหนไปออกคิดก็เลย 20,000 20,000 ออก 5รายการเท่าไหร่ล่ะแสน
เออ 100,000ไปแล้ว
โง่
แล้วนำไปออกไหมไม่
ไม่รู้ไม่ต้องหนูกลัวแล้วก็ไปเจออีผู้จัดละครผีตัวหนึ่งไปพูดบอกว่าเนี่ยคนผู้จัดเขาไม่สบายไม่โอเคนะกับการที่เธอไปขึ้นบิลบอร์ดอย่างนั้น
เอ๊ะ อืม
ฉันถามปุ้ยเธอเคยไปเล่นละครค่ายอีนี่หรือเปล่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยไม่เคยเพราะฉะนั้นมึงอย่าได้แคร์อีนี่เพราะสภาพอีนี่ที่ว่ามึงก็ไม่ได้ต่างจากมึง
อืม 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 อุ๊ย ช่องไหนเนี่ยอยากรู้เลยด้วยว่า
ฮะน้อยสี
อ๋อเหรอ
นะคะไม่เคยจ้างเขาเล่นแต่ไปพูดว่าเขา
เออ
นึกว่าแคร์หาเลยล่ะ
แล้วคนนี้ชื่อปุ้ยนี่คือ
เยปุ
เคยเป็นดาราด้วยใช่ไหมหรือว่าเป็น
เล่นบทเดียวในชีวิต
<laughs> บทไหน
ขี้ข้า
<laughs>
คนใช้ทั้งเรื่อง ฉันมีเพื่อนเล่นแต่บทคนใช้
อ๋อ อืม
ตั้งแต่เพื่อนลูกสาวอยู่ช่อง7เด็กทีวีพูก็เล่นช่อง7นะคะเขาก็เล่นคนใช้
อืม
พี่ปุ้ยก็เล่นอยู่ช่อง3ก็เล่นคนใช้
อืม ตายแล้ว
บอกอายอายไม่ต้องอายอายทำไมชั่วโมงกอบโกยมาแล้วนะคะเอามีข่าวในต่อไหมคะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราต้องพักไปกันก่อนในตรงนี้
เอาเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ไม่ต้องรอว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะฮะอายุน้อย100 กว่าโลก็ยังลงนะฮะเหลือ 60 โลสินค้าขายดีมากเมื่อวานลูกค้าที่เป็นเปิดคลินิกนะฮะศัลยกรรมอันนึงแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดนะคะเขา
ลดได้
inbox มาหาพี่เต๋าเขาบอกว่าพี่เต๋าคะ ลูกค้าที่อังกฤษสั่งซื้อเพิ่มอีก10ชุดนะคะเพราะว่าเขากินแล้วติดใจแล้วก็เอาไปแจกกันที่ลอนดอนนะคะแล้วเขาบอกว่าอร่อยไม่ใช่อร่อยขออภัยกินแล้วเนี่ยน้ำหนักมันลง
อืม มันเห็นผล
เพราะว่าพวกอังกฤษหรือพวกเยอรมันเนี่ยเขากินนมเนยชีสเขากินไม่เหมือนคนไทยอย่างคนไทยเรากินผักนะฮะกินผักกินข้าวไรเบอร์รี่อะไรเงี้ยมันยังลงง่ายแต่ทางนั้นลดยากกว่าแต่มันยังลงเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาสั่งไว้10ชุดคนละ10ชุด10ชุดเลยแล้วพี่ขวัญส่งกันเหนื่อยเลยนะฮะวันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะฮะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
เออ ครับ ครับ โปรโมชั่นวันนี้กับโซโซโนพัทบล็อกเบิร์นคูณ2สูตรใหม่นะฮะแน่นอนว่า1กล่องมี30แคปซูลด้วยกันปกติโซโซโนเนี่ยนะฮะ1กล่องราคา 2,290 บาทนะครับวันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงเหลือราคาพิเศษสุดคุ้มเลยครับ 1,590 บาทเท่านั้นนะฮะและจะแถมฟรีแมส10 ชิ้นรวมถึงสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีก1ชิ้นด้วยนะจ๊ะใครสนใจนะครับรีบไลน์แอดเลยโซโซโนไทยแลนด์หรือแฟนเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook โซโซโนไทยแลนด์ไปถามเคล็ดลับการลดควบคู่กันปรับอาหารกับพี่ขวัญก็ได้เดี๋ยวพี่ขวัญจะบอกว่าลดอย่างไรให้หุ่นดีเหมือนกับน้องต่อลดอย่างไรไม่โยโย่และมีผลเสียต่อร่างกายนะจ๊ะไลน์แอดไปเลยโซโซโนไทยแลนด์แฟนเพจ
ถูกต้อง
Facebook โซโซโนไทยแลนด์ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ